ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วหลายท่านก็น่าจะวางแผนเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะครับ อย่าลืมว่าประกันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ประกันปีใหม่เนี่ยทำไว้ในระยะสั้นๆ แบบนี้น่าจะคุ้มครองในช่วงเวลาที่ทุกท่านไปท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ผนึกกำลังกับเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับในการส่งกรมธรรม์ประกันภัยปีใหม่ สุขกายสุขใจเป็นประกันแบบ ไมโครอินชัวรันส์นะครับ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับก็กล่าวว่าเมืองไทยประกันชีวิตมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้จับมือกับเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับร่วมกันส่งมอบความอุ่นใจให้กับประชาชนให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผ่านกรมธรรม์ประกันภัยปีใหม่สุขกายสุขใจไมโครอินชัวรันส์ครับเป็นประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มนะครับที่ให้ความคุ้มครองครอบคลุมทั้งด้านชีวิตและค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุ ผ่านช่องทางที่สะดวกและเข้าถึงง่ายในราคาย่อมเยา ผู้สนใจสามารถแจ้งความประสงค์กับพนักงานนะครับที่ร้าน 7-Eleven นะครับที่มีอยู่กว่า 15,000 สาขาทั่วประเทศเนี่ยแสดงบัตรประชาชน แล้วก็ชำระเบี้ยประกันภัย 10 บาท หรือว่าใช้แต้ม All Member 1,000 คะแนน ก็แลกรับสิทธิ์ฟรีนะครับและยังสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์ www.counterservice.co.th ได้อีกด้วย หลังจากชำระเงินแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะได้รับสลิปยืนยันการทำรายการ ซึ่งระบุวันเริ่มต้น แล้วก็วันสิ้นสุดความคุ้มครองอย่างชัดเจน พร้อมกับ SMS นะครับยืนยันความคุ้มครอง ซื้อได้ตั้งแต่ 20 ธันวาคมปีนี้นะครับไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยจะมีการจำกัดจำนวนนะครับอยู่ที่ 300,000 สิทธิ์ กรมธรรม์ประกันภัยปีใหม่สุขกายสุขใจ Micro Insurance ครับจะมีระยะเวลาคุ้มครอง 30 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มต้นเอาประกันภัย ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องถือสัญชาติไทยเท่านั้น มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ไปจนถึง 70 ปีบริบูรณ์ณวันที่ทำประกันภัย สงวนสิทธิ์นะครับการรับความคุ้มครอง 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์ตลอดระยะเวลาของโครงการ เงื่อนไขและข้อยกเว้นนะครับก็เป็นไปตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์แล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของบมจ.เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ 10 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ เข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็คุ้มครองนะคะ ในระยะเวลา 1 เดือนในช่วงเทศกาลนะคะ นับตั้งแต่มีการสมัครแล้วค่ะ